ป๊าดพี่น้อง เฮ็ดจังได๋มาจุ่มกันอยู่จั่งซี้ครับ อือหือ ได้แกะออกครับ สามไข่ครับจุ่มกันเลยพี่น้อง ก็ออกจากไข่แล้วล่ะครับ เสียงบ้าบอยเปิดมาพวกๆเลยบ้าบอย เต็มตาแล้วครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ พบพอกันอยู่ตั้งโกกทั้งปลาคือเก่าครับมาเก็บเห็ด มื้อนี้มากับบ้าวบอยพี่น้อง กะเฮาก็ จอดเก็บขังรถต้องหันนี่ <laughs> ได้อยู่สามสี่ไข่แล้วครับแหลกแหกหมานของเฮา คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลย
โคกแตกด้วย
<laughs> โคกแตก เฮาก็เลยบ่ได้เก็บให้เบิ่งตอนเปิดคลิปเนาะคนย่างสวนกันไปกันมาเต็มโคกเลยครับ <laughs> แต่ว่าค่ะ ไปลุ้นกันต่อไปลุ้นกันเบิ่งคือเก่าล่ะครับเฮาสิหมานบ่หมาน มื้อนี้น่าลูกจ้างบ่ได้มานำเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้มากับบ่าวบอยสองคน สู้เขาบ่าว
โอ้
โอเค
ผมอยาก
อ่าบ่าวบอยว่าบ่มีญาติไปไปเบิ่งกันครับพี่น้องบาดนี้ว่าเฮาสิหมานส่ำใดมื้อนี้ มื้อนี้เก็บให้พี่น้องเบิ่งดอกแรกแห่งหมานเฮาเป็นเห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวเด้อครับ <laughs> แนมเห็นบ่พี่น้องโอ้ตั้งแต่คนเก็บเบิ่งดูเพีย เปิดหญ้าออกลุ่มแล้วนี่นาๆอยู่นี่ครับเห็ดผึ้งไตไก่ สีเดียวกันก็ขี้ดินเลยครับ กับขี้ดินกับใบไม้นะครับ ผึ้งไตไก่ก็กำลังออกบัดนี้โอ้ออกใส่กันหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ม่วนเลยเฮา เดี๋ยวเฮาสิใส่ถุงมืออยู่ดอกครับพี่น้องมื้อนี้แต่ตอนนี้บ่ทันใส่ครับ
กินแต่ควันลุ้นปาก
ใบไม้บังตากล้องครับ
ก็ยัง
ไข่ละโงก <laughs> เฮ็ดก็ขึ้นดีอยู่ครับ คนก็ขึ้นดีคือกัน
มันก็คัก
<laughs> คนก็คักบ้าบอยว่ะละโงกขาวครับก่อนอื่นต้องบอกให้พี่ให้น้องเข้าใจจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่สามารถที่จะถ่ายให้เบิ่งทุกดอกได้แล้วครับ โอ้ไข่เห็ดไหมพี่น้อง อันนี้กำลังสิออกไข่เลยครับเนี่ย สามไข่ครับจุ่มกันเลยพี่น้อง กะออกจากไข่แล้วล่ะครับ เสียงบ้าบอยเปิดบ้าพวกๆเลยบ้าบอย
หมุนครับหมุน ไม้รับ
ไม้รับ โอ้ยอีกสองตุ่มครับ ไว้ใส่ถุงมือว่าใส่หรอกครับพี่น้องเปียกครับ <laughs> ฝนลิ้นวังบายนี่เนาะ ถุงมือเปียกเราปิดกล้องยากครับ เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ครับ เปียก หมูใหญ่เติบครับเนี่ย อู้เปียกพี่น้อง โมเมนต์ละงูกเด้นี่ครับ <laughs> ขาวๆเน็ตผึ่งฝ่ายครับ ผึ่งฝ่ายผึ่งไข่เนาะ สองไข่ครับน่าจะเป็นไข่ละโงกเหลืองหาเบิ่งก่อนพี่น้องมีบ่ สองไข่นี่แหละครับ น่าจะเป็นไข่ละโงกเหลืองครับมองนี่ ครับ ผึ่งนกยุงครับพี่น้องว้าว ดุนขานั่งแบบแล้วครับโอ้งามเลยพี่น้องดู งามดีๆครับจ้ะ ผึ่งเหลืองครับ เบิ่งเห็ดละโงกพี่น้องมาพ่อมาเสาพอดีเลยครับเนี่ย สามไข่งามๆครับ เห็ดละโงกครับ โอ้กำลังตูมงามเลยพี่น้อง งามๆเลยครับ เห็ดละโงกเหลือง ป๊าดพี่น้อง เห็ดจังได้ไม่จุ่มกันอยู่จั่งซี้ครับ อือหือ ได้แกะออกครับ ป๊าดจังไงอีกต่างหากพี่น้อง อู้สวรรค์ครับสวรรค์ ไข่ละโงกเหลืองครับ อู้บอกยากพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองค่อนข้างที่จะเปลี่ยนดินเนาะครับเนาะ เก็บมาหลายเติบอยู่ครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหรอกครับ เฮากะสิถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่พี่น้องเนาะ เก็บได้ช้าแถมบ่ค่อยสะอาดครับละโงกเหลือง อันนี้ละโงกขาวครับเก็บยามคืนเฮากะสิบ่ค่อยเว้าปานใดดอกพี่น้องเนาะเว้าก็เว้าบ่ดังดอกครับ <laughs> ละโงกเหลืองครับกำลังงามๆเลยพี่น้อง ผึ้งซาดครับ สองไข่ครับ ไข่เห็ดมื้อนี้ทรงสิเปลี่ยน <laughs> พี่น้อง ปอกยากยากครับ เขาก็เลยบ่อยากใส่ถุงมือครับ ถ้าใส่ถุงมือนี่เห็นแต่สีดำเลยพี่น้อง ดำคักครับ ให้มือดำดีกว่าเห็ดดำเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ <laughs> เวลาก็ประมาณตีหนึ่งครับ เราเก็บขึ้นมา เราก็ว่าสิ ดังไฟแล้วครับ ดังไฟแล้วก็ผูกเปคนละอันผุนบ่าวบอยกำลังผูกเป เฮาก็ของเฮาผูกแล้วล่ะครับ ว่าสิพักผ่อนก่อนพี่น้อง จักชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นล่ะครับ จังสิไปหาต่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาเบิ่งผลงานของบ่าวบอยครับ มื้อนี้บ่าวบอยเอามาใหญ่กว่าหน่วยหมู่บ้านนี่กะตาพี่น้องผัว ตาหน่วยใหญ่ซื้อได้นี่ครับ เฮ็ดกะ สิพอกันกับของเฮาล่ะ ของเฮากะน้อยๆกว่าเนาะครับเนาะ ของเฮาก็ว่าหน่วยใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ากะตานี่มีไส้ยักษ์ครับ นี่ของเฮา กะหมานละโงกเหลืองละโงกขาวครับ มื้อนี้เฮ็ดผึ่งบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งปานใดดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าอู้คนหลายครับ แทบสิจกกล้องออกมาแทบ หาจังหวะถ่ายยากอีหลีพี่น้อง เฮาก็เลยถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ให้เบิ่งล่ะครับ <laughs> นี่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับ ได้เวลาลุยต่อแล้วครับพี่น้อง ละโงกขาวงามครับ ไข่ละโงกเหลืองครับ บานแล้วครับดอกหนึ่ง ก็อีกสองตูม บานเนาะสีบ่เอาอัน ฐานเนาะพี่น้อง เห็ดกระดำดำครับ หัวก็พ่นดินเลยครับนี่ ละโงกขาว ถ้าหักใหม่พี่น้องครับ เดี๋ยวครับตุ่มงามๆเลยตุ่ม โงกเหลียงครับพี่น้อง งามเลยครับ ดอกนี้ เพียดอกหนึ่งพี่น้องคือจะบ่เห็นดอกมันอยู่ไกลเขาครับ ขวดละงูกไงอีกตุ้มหนึ่งครับอืมคือบ่มีหมูเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่อีหลีครับละงก ไข่หนึ่งครับยางงามเลยพี่น้อง ไข่ละงกครับ พี่น้องงามๆเลยครับ นกยุงหัวเขียวครับพี่น้อง สามไข่ครับ ไข่หนึ่งครับ ละโงกขาว ละโงกเหลืองครับอันนี้ สองตูม เดี๋ยวหมองละตูมครับ <laughs> ผึ้งนกยูงครับ เห็ดละโงกขาวครับ โอ้ตุ่มหนึ่งกำลังงามๆเลยพี่น้อง ผึ้งสาดครับ ละโงกเหลืองครับโอ้ยังหมองละตูมพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะครับกะกำลังสิแจ้งไปได้ <laughs> โอ้ละโงกเหลืองครับมีดอกเดียว แต่ตูมงามดีอยู่ครับ โอ้ละโงกเหลืองครับ นี่ก็ไข่ละโงกเหลืองครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็แจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งแล้วตอนนี้เฮากับบ่าวบอยแยกกันหาเนาะครับเนาะแจ้งแล้วเดี๋ยวจังใดก็ เผลอๆก็อาจจะได้สรุปผลงานพร้อมกันละครับแต่ว่าตอนนี้ก็จักไปทางใดต่างคนก็ต่างหาเพราะว่าคนหลายครับคนหลายเฮาต้องแยกกันหาเนาะพี่น้องอู้คนมาไต่หลายเลยครับเมื่อคืนนี่เฮาก็ได้ไต่เอาเลยครับ แบบถ้าเบิ่งว่าแจ้งแล้วสิยังว่าพี่น้องเพราะว่าคนหลายอีหลีครับ <laughs> ก็มาอัปเดตผลงานเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตผลงานตอนเช้า ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเนาะเพราะว่าเฮาฟ้าวครับ ฟ้าวนำคนโอ้เขาเจ้าคนมาเก็บหลายหลายนี่พี่น้อง เก็บสิเตรียมตาแล้วล่ะพี่น้องหมานเติบอยู่ครับขนาดคนหลายแต่ว่าเห็ดนี่เห็ดก็ออกหลายครับเห็ดเห็ดออกหลายดีอยู่ครับพี่น้อง เป็นละโงกเหลืองครับยามมื้อเช้า <laughs> แต่ว่านี่เฮาตั้งตาไว้นี่ครับ เฮาพ้อไว้สามดอกพี่น้องละโงกเหลืองครับเนี่ย กะไปลุ้นกันต่อล่ะครับกะหาอีกบ่โดนก็สิเมียบ้านแล้วล่ะพี่น้อง ละโงกเหลืองอีกครับ ผึ้งซาดครับ <laughs> พี่น้องสังเกตดีๆเห็นไหมครับนะ หัวเป็นสีซอสพริกครับ เนี่ย เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้องใส่การได้บ่โอ้ทองเหลืองดีอยู่ครับ ทองเหลืองดีอยู่ พุ่นพุ่นพุ่นมีหมูพร้อมครับ หาหมูไว้ก่อนพี่น้อง หาพ่ออีกจักดอก ดอกนี้งามๆเลยเจ้าครับ ยามเห็นแต่ไก่เลย เต็มตาแล้วครับ อ้วนอยู่ในในพุ่นนะพี่น้อง โอ้ ตั้งดอกกระทายให้เบิ่งลำบากครับ เห็นป่ะพี่น้องอยู่ใต้หญ้าครับนี่ ไข่ละโงกขาวครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ <laughs> มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเราสองคนแล้วเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งผลงานของเรากันครับ อู้ถือว่าหมานครับหมาน หมานเติบครับหมานซ้ำทุกมือเนาะพี่น้องเนาะเต็มตาอยู่ครับกะ กะคลิปกะอาจจะเป็นยามคืนแหละครับเป็นสัดส่วนหลายเลยเพราะว่าคนหลายครับคนหลายครับเนาะบ้าบ่อย
โอ้โคกแตกเลย
<laughs> เก็บทีบ่ได้ถ่ายครับอู้ขาขาแต่ถ่ายก็บ่ได้เห็นอ่ะพี่น้องเขาก็ทั้งถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ก็คลิปกะที่สั่นแน่เด้อครับเด้อคลิปนี้ก็
หลายคัก
เป็นคลิปไต่ล่ะครับ เป็นจังซี่ล่ะครับไอ้เขตบ้านบ้าวอ่ะถ้าเฮ็ดละโงกออกนี่โอ้หาลางคนเพิ่นขึ้นตั้งแต่สามโมงแลงสี่โมงแลง เพิ่นก็อยู่จนแจ้งคือกันครับ <laughs> เพิ่นเอาแท้เลยครับถ้าเฮ็ดละโงกนี่โอ้พี่น้องหลายๆต้องยอมรับอีหลีครับ <laughs> เบิ่งของบ้าวบอยครับอันนี้ โอ้โหตาตาตาด้วยนี่ใหญ่กว่าหน่วยเอามาทุกมื้อได้พี่น้องบ่แม่นหน่วยเอามาทุกมื้อได้นี่ <laughs> สุดยอดครับตาหน่วยนี่แต่ก็ทุกปีก็เต็มเนี่ยพี่น้องบ้าบอยเนี่ยตาหน่วยเนี่ย ถ้าใส่ตาเฮานี่ ใส่บ่เบิดครับ <laughs> ใหญ่อีหลีตาหน่วยนี่ กะเฮ็ดก็ถือว่าออกดีเนาะครับเนาะมื้อนี้แต่ก็สิเริ่มห่างแน่แล้วล่ะบ่ค่อยเป็นหมู่ใหญ่คือทุกมื้อหรอกครับเพราะว่าก็ออกมาหลายมื้อแล้ว เห็ดผึ่งก็ได้บ่หลายดอกครับเห็ดผึ่งก็ปลาปลายเนาะสิเป็นละโงกขาวละโงกแดงล่ะครับความหมานของเฮาทั้งสองคนมื้อนี้ก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมานเนาะฝากพี่ฝากน้องกันสำเนียงเนาะครับเนาะก็ถือว่าหมานเติบคือเก่าล่ะครับยังบ่พลาดครับ <laughs> ก็จังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะครับเนาะพบพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ หมานคือเก่า
ฮ่าคนหมานหมานคือเก่าเนาะ
คนหมาน อืม กลับบ้าน
สรุปผลงานเห็ดของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง ละโงกกะได้หลายเติบเลยเนาะครับเนาะจ้ะ ละโงก อันนี้เป็นเห็ดผึ้งครับมื้อนี้เห็ดผึ้งสิได้บ่ซ้ำทุกมื้อครับนี่ แต่ก็ได้ปนกันมาอยู่ มันมันครับ